สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มีรถเก๋งสวยๆมารีวิวอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5E ปี 2012 นะคะ ได้เป็นสีเทาดำเกียร์ออโต้นะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะ อันนี้แค่ล้างอย่างเดียวนะคะ ได้ทำการล้างอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้สวยๆเลย ราคา 269,000 บาทนะคะ ได้เป็นสีเทาดำเกียร์ออโต้นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector ค่ะ ทะเบียนนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ จะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะคะ ลูกค้า กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ ได้เป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันเลย คันนี้สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ยางปี 21 นะ เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะคันนี้ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้เป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ทุกบานเลย สวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ให้ 2 จุดด้วย มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ แล้วก็ไฟทับทิมค่ะ ได้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยๆเลย ล้อแม็กนะคะ หล่อๆเลย ได้เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ยางปี 21 กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานเลยคันนี้ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แค่ล้างอย่างเดียวนะคะ คันนี้แค่ล้างอย่างเดียวสภาพสวยๆเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ด้านใน มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD FM นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะสวยๆเลยนะคะคันนี้ เบาะสวยๆเลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ นุ่มๆเลยค่ะลูกค้า ด้านในไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้ด้านในสวยๆเลย ด้านในไม่มีช้ำเลย ไมล์อยู่ที่ 188,000 นะคะคันนี้ ไมล์อยู่ที่ 188,000 รถปี 2012 นะคะ ตัว 1.5E สวยๆเลย ด้านในนะคะฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะเบาะสวยๆนุ่มๆเลยนะคะภายในไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้ภายในใหม่ๆเลยนะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยว Fang พาดูโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังก่อนก็ได้ ในส่วนของด้านหลังนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยนะคะน็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ คันนี้น็อตสวยๆเลย ด้านในนะคะมาพร้อมกับเครื่องมือนะคะอุปกรณ์ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะยางอะไหล่ครบเลยนะคะ รอยซีลนะคะรอยซีลสีเปลือกไข่นะคะรอยซีลแท้โรงงานนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะด้านหลังโครงสร้างเดิมแน่นอนไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ รอยเชื่อมนะคะ แนบสนิทนะเม็ดอาร์กลมๆอยู่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้สวยๆเลย สีเทาดำนะคะนานๆจะเข้ามาทีนะลูกค้า ท่านใดนะคะชอบ Vios นะคะสีเทาดำโฉมนี้นะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะอันนี้แค่ล้างอย่างเดียวนะ ราคา 269,000 บาทนะคะ เดี๋ยว Fang พาดูโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ หัวน็อตนะคะลูกค้าตามจุดต่างๆนะคะหัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะกลมๆสวยๆเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะสติกเกอร์มอก.จากโรงงานนะคะก็ยังติดอยู่สภาพดีอยู่เลยนะคะ แผ่นปิดใต้เครื่อง ได้เป็นเครื่องยนต์VVTi 4 สูบนะคะคันนี้เครื่องยนต์ 1,500 นะคะ เครื่องยนต์แห้งๆไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์กลมๆสวยๆเลย ราคา 269,000 บาทนะคะได้เป็นตัว 1.5e ปี 2012 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 188,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะสวยๆเลยได้เป็นสีเทาดำนะคะเกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ ราคา 269,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะหรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงนะคะได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเปิดทำการทุกวันนะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะลูกค้าเพียงแค่เตรียมเอกสารนะคะ เตรียมเอกสารไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ติดต่อแล้วก็ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ผลอนุมัติลูกค้าสามารถมารับรถได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สวยๆเลย สำหรับวันนี้ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ